Okay, let's go.
สวัสดีครับ จัดให้นะครับผมสาวก SUV ผมบอกเลยว่าไม่ควรพลาดนะครับ เราอยู่กับเจ้า BMW นะครับ ตัวนี้เป็น X3 นะครับ iDrive นะครับผมเครื่องยนต์ดีเซลนะครับผมและก็ที่สำคัญนะครับ ตัวนี้เป็น LCI แล้วนะครับผมเป็นรหัสของเขาก็คือ G01 นะครับผมเป็น X3 ตัว Minor Change นั่นเองนะครับผมตัวรถนะจัดมาเต็มกับไฟหน้าที่เป็นโปรเจคเตอร์นะครับตัวรถเป็นสีน้ำตาลเข้มนะ แต่ผมบอกเลยว่าสีตัวจริงเขาสวยมากออกแบบ luxu สุดๆเลยคันนี้ กระจังหน้านะครับผมเป็นกระจังหน้าขนาดใหญ่นะครับผมเป็นเอกลักษณ์ของตัว X3 หรือว่า BMW เลยนะครับล้อแม็กนะครับผมเป็นล้อแม็กอลลอยขอบ 19 นะครับตัวนี้เป็นยางของYOKOHAMAนะครับผมลายจะเป็นลายตรงรุ่นของเขาเลยนะครับผมเป็นตัว xDrive นั่นเองนะครับผม 20D นะครับรหัสของเขาก็คือเครื่อง 2.0 ดีเซลนั่นเองนะครับผมตัวรถเป็นสีน้ำตาลแท้จากโรงงานนะครับแล้วก็คันนี้ผมใส่ป้ายทะเบียนให้ลูกค้าเห็นเลขเลย เพราะว่าผมจะมอบเลขนี้ให้กับลูกค้านะครับผมก็คือถ้าในกรณีที่ลูกค้าชอบป้ายกทมอยู่แล้วนะครับเราก็จะทำเรื่องฝากโอนที่กทมให้เลยโดยที่ไม่ต้องย้ายจังหวัดนะครับแล้วลูกค้าก็จะได้เลขนี้ไว้ใช้เลยนะครับผม878นะถ้าไม่ชอบไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเปลี่ยนป้ายใหม่ให้อันนี้อยู่ที่ความพอใจของลูกค้านะครับ นี่ ฝาท้ายเป็นไฟฟ้าจากโรงงานนะครับผม Option เต็มนะครับผมมีม่านปิดกันกลิ่นให้เรียบร้อย เอี่ยมมากลูกค้าคันเนี้ยคือเขาดูแลรักษารถดีมากนะครับผม นี่เป็นฝาท้ายไฟฟ้าจากโรงงานนะครับผม มือหนึ่งนะคันนี้ผมบอกเลย3ล้านกว่าบาทนะครับผม X3 นะบอดี้เขาใหญ่กว่า X1 เยอะเลยนะครับผมเบาะนะครับเป็นเบาะหนังจากโรงงานนะครับผม แล้วก็เบาะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับตัวนี้ไฟฟ้าทั้งคนขับแล้วก็คนนั่งเลยนะครับแผงประตูนี้เป็นเอกลักษณ์มากผมบอกเลยแผงประตูเขาสวยมากนะครับผมมีตัว X อยู่ตรงนี้ด้วยพวงมาลัยนะครับผม multifunction นะครับ cruise control เกียร์เป็นเกียร์ออโต้แบบไฟฟ้านะครับเบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับแล้วก็ตัวควบคุม iDrive นะครับหลังคาเป็นม่านไฟฟ้านะครับซันรูฟนะครับผมสวยๆเลยเป็นหลังคา panoramic นะครับ แล้วก็นี่ที่สำคัญเลขไมล์สำหรับผมถือว่าน้อยมากนะครับเลขไมล์ 117,000 กิโลนะครับ เดี๋ยวให้ดูห้องเครื่องกันนิดนึง ห้องเครื่องนี้คือเอี่ยมสุดๆเลยเป็นเครื่องฝาบล็อกใหม่แล้วนะครับผมเครื่องยนต์ดีเซลนะครับนี่ Twin Power Turbo นะครับผมซอกเดิมตะเข็บเดิมหมดนะครับหัวน็อตไม่มีขยับเลย เอี่ยมๆแบบนี้นะครับรับไปราคาเพียง 1,190,000 บาทนะครับผ่อนเริ่มต้น 19,300 กว่าบาทเท่านั้นจัดสูงสุดได้ 7 ปี 84 งวดนะครับสำหรับแคมเปญสำหรับลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์นะครับฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนฟรีประกันภัยชั้น1นะครับแล้วก็ฟรีรับประกันซ่อมศูนย์นานถึง2ปีนะครับผมบอกเลยแคมเปญนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายบวกเพิ่มนะครับจบราคาไหนจ่ายราคานั้นเลยนะครับผมแล้วก็สำหรับลูกค้าที่มีความประสงค์จะซื้อเงินสดนะครับซื้อสดไม่บวก VAT ด้วยจบราคาไหนจ่ายราคานั้นนะครับ ราคานี้ก่อนออกรถเราแถมเช็คระยะเข้าศูนย์ให้ด้วยนะ ลูกค้าหายห่วงเลย แล้วก็รถมีประวัติในศูนย์ตรงระยะตลอดนะครับ คันนี้เป็นรถของศูนย์ BMW เลยนะครับผมเป็นรถที่เขาใช้ในสำนักงานเลย ถือว่าดูแลมาดีแล้วก็เนียบมากนะครับ อยากส่งต่อนะครับ ให้ลูกค้าที่สนใจนะครับ สามารถทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ผมขอขึ้นราคามือหนึ่งไว้ตรงนี้นะครับผม ปีของเขานะครับจะเป็นปี 2017 นะครับ แต่เขาออกรถตอนปี 2020 นะครับเขาก็เลยจดทะเบียนตอนปี 2020 เพราะว่าโฉมปี 17 กับโฉมปี 2020 สำหรับ X3 รหัส G01 เป็นโฉมเดียวกันนะครับ ยังไม่ได้เปลี่ยนโฉมนะครับ ถ้าไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ BMW X3 นะครับ xDrive 2.0D นะครับดีเซลนะครับ หรือว่าตัวท็อปจากโรงงานนั่นเองนะครับผม สวัสดีครับ
Okay, let's go.